สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ FC เลิกสะสมส่งมาขายให้ป้านาถนะคะ เหรียญ ที่ FC นำมาขายในวันนี้นะคะ เป็นเหรียญ ที่ระลึก เหรียญที่ป้านาถไม่อยากได้นะคะป้านาถบอก เขาส่งมาให้ดูป้านาถบอกว่าป้านาถไม่รับ แต่เขาบอกป้านาถให้หน้าเหรียญก็ได้ดู <laughs> บอกไม่รับซื้อยังบอกให้หน้าเหรียญก็ได้ แต่ป้านาถก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาส่งรูปให้ป้านาถดู อ้าวอันนี้คือเนี่ยแหละค่ะเขาอันนี้เขาบอกเขาใส่อัลบั้มไว้เขียวจริงๆด้วยเขาแกะออกจากอัลบั้ม 10 1 2 3 4 5 6ลายสือนะคะ6อันนี้อีก เนี่ยเป็นเหรียญนะคะเมื่อก่อนนะคะ ป้านาถบอกเขาว่าทำไมเพิ่งเอามาตอนนี้โอ้ลายสืองั้นเลยทำไมเพิ่งเอามาตอนนี้ตอนเมื่อก่อนนะโหหากันมากนะคะหากันจังเลย ไม่มี เป็นอะไรที่หายากเอาบอกเก็บไว้คุณเอาไปเก็บไว้หมดคนเดียวนี่เองเขาถึงได้หากันไม่ได้ คนอื่นถึงไม่มี เนี่ยค่ะลายสือนะคะเป็นเหรียญที่ ไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยนะคะไม่ใช่เป็นเหรียญผลิตน้อยนะคะผลิตเยอะนะคะแต่ได้รับความนิยมนะคะราคาได้ราคาเลยแหละค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะราคาเคยขึ้นถึง500ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญเนี้ยลายสือคือด้วยความหมายของเหรียญด้วยมั้ง เนี่ยบ้านเล็กบ้านใหญ่เอามีบ้านเล็กไหมล่ะมีแต่บ้านใหญ่เหรอ ทรงนำ โอ้โห เนาะ ถ้าเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนาะโอ้โหเหรียญนี้นะคะมูลค่าแบบ มหาศาลหายากหายากราคาแพงนะคะพอมาถึงปีนี้ ราคาแบบลงมาเยอะมากแต่ถึงอย่างไรก็10 บาทยังไงก็ยังได้รับความนิยมอยู่ยังดีกว่า20เพราะว่า10 บาทนี่เขาไม่ได้ผลิตแล้วค่ะ10 นิกเกิล วาระตอนหลังเนี่ย10 บาท ที่ผลิตออกมาก็จะเป็น10 บาทหมุน สองสีค่ะสองสี ที่ระลึกนะคะจะเป็น10 บาทสองสีจะเป็น เหรียญ ตัวเปล่าตัวเดียวกับเหรียญหมุนเวียนนะคะ10 บาทสองสีตัวเปล่าตัวเดียวกับเหรียญหมุนเวียนอันนี้จะไม่มีแล้ว โอ้โห เนาะเนี่ยค่ะ อะไรนะ อันนี้ไปรษณีย์ ตัวติด คือเขาเก็บไว้จนสุดท้ายแหละ แสดงว่าตัวอื่นเอาไปแลกกระสาบไปหมดแล้ว เหรียญอื่นนะ เหรียญนี้จริงๆผลิตเยอะมากค่ะจำนวนผลิตเยอะมาก แต่เป็นอะไรที่เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังเนาะ เนี่ยเก็บเหรียญนี้นะคะ เก็บ เหรียญนี้นะคะเอาไว้ ประกอบปลากรอบ การเล่าสู่ลูกหลานฟัง อันนี้ข้างหลังจะเหมือนกัน ค่ะพระตาสัญลักษณ์ของพระองค์ท่าน ส่วนด้านหน้ามี1พระองค์และ2พระองค์ หน้าเหรียญคือ10บาทค่ะ เหรียญที่เราเรียกกันว่าบ้านใหญ่นะคะ100 ปี สิริราชแพทยากรค่ะ บ้านเล็กก็กรมบัญชีกลาง โอ้นี่มีเนี่ยรุ่นนี้ก็ เมื่อก่อนหายากนะโอ้โหเยอะด้วย ปีกล้วยไม้ แต่เหรียญนี้นะคะ ที่เหรียญตัวติดผลิตน้อยที่หายากสุดก็จะเป็นปีต้นไม้ค่ะ10 บาทอันนี้ไม่มีมาเขาแยกขายไปแล้วค่ะปีต้นไม้คือเขาเคยส่งมาขายไปนานแล้วปีต้นไม้เขาส่งมาก่อนแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจนสุดท้ายแล้วเขาก็ส่งมาหมดปีต้นไม้รู้สึกเขาจะส่งมา 3-4 ต้นนะส่งมาแล้วป้านาถ ก็ได้รับแล้วต้นไม้นานแล้วค่ะ อันนี้100 ปี84 ปีสมเด็จย่าค่ะ ชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือ พระชนมายุ84 พรรษาค่ะ21 ตุลา 2527 ประเทศไทยนะคะ ลายดอกประจำยามด้านหน้า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเหรียญนี้สวยได้รับความนิยมอยู่นะ แต่ทำไมสู้ลูกเสือไม่ได้จำนวนผลิตเท่ากันลูกเสือนะแพงกว่าเยอะ นะคะอันนี้ราคาก็ใกล้เคียงกันแหละนะคะ84สมเด็จย่ากับลูกเสือ ปีเหรียญ10 บาทที่หายากสุดก็จะเป็นปี ต้นไม้นะคะปีต้นไม้10 บาทเพราะว่า สาเหตุที่ต้นไม้แพงสุดหายากสุดเพราะว่าปีต้นไม้เขาออกมาเพื่อที่จะไปเป็นของชำร่วยในงานต้นไม้โลกค่ะ เหรียญจึงถูกนำออกไปเป็นของชำร่วยของฝาก ของแถมในงานจึงเหลือ ในบ้านเราไม่เยอะค่ะเหลือไม่เต็มแสนเหรียญที่ผลิตค่ะเหรียญต้นไม้นะคะเป็นตัวติดอันดับหนึ่งของเหรียญ10 บาทรองมาก็จะเป็นลูกเสือค่ะลูกเสือแล้วก็มีเนี่ยค่ะสมเด็จย่านะคะจำนวนผลิตใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวป้านาดูให้นะคะจำนวนผลิตปีต้นไม้ กับ ลูกเสือแล้วก็สมเด็จย่านะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากสุด นะคะหายากสุด อันดับหนึ่งก็คือต้นไม้ราคาสูงสุดได้รับความนิยมสุดในเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะคะปีต้นไม้ รองมาก็จะเป็นลูกเสือค่ะ ลูกเสือนะคะ ต่อรองจากลูกเสือก็จะเป็นนี่แหละค่ะ84สมเด็จย่านะคะ ปีต้นไม้จำนวนผลิต100,000เหรียญค่ะออกเมื่อปี2528จำนวนผลิต100,000เหรียญนะคะ ส่วนลูกเสือนะคะ75 ปีของการกำเนิดลูกเสือโลกนะคะจำนวนผลิต100,000เหรียญค่ะ ออกเมื่อปี2525นะคะจำนวนผลิต100,000เหรียญส่วนสมเด็จย่านะคะจำนวนผลิต200,000เหรียญค่ะจำนวนผลิต100,000เหรียญก็จะมี ต้นไม้กับลูกเสือนะคะ200,000เหรียญ ขออภัยค่ะ100,000เหรียญ100,000เหรียญนะคะ ต้นไม้กับลูกเสือนะคะส่วน200,000เหรียญก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะสมเด็จย่า84นะคะมีกล้วยไม้มีเจ้าฟ้านักวิจัยค่ะ อีกเยอะแยะหลายวาระค่ะแต่ที่ น้อยกว่าสมเด็จย่าก็คือ ไปรษณีย์มีไหมมีมาไหมเนี่ยไปรษณีย์รู้สึกเหมือนก็เขาเคยส่งมาขายป้านาถไปแล้วนะคะไปรษณีย์ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปรษณีย์นะคะขออภัยสหกรณ์ค่ะ72 ปีแห่งการสถาปนาสหกรณ์แห่งชาตินะคะจำนวนผลิต 143,000 เหรียญค่ะนะคะน้อยกว่าย่าแต่ขายถูกกว่าราคาที่ซื้อขายกันในท้องตลาดนะคะอาจจะเป็นที่ด้วยความนิยมของนักสะสม นะคะ เหรียญนะคะไม่ได้ราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนผลิตเสมอไปนะคะจะอยู่ที่ความนิยมด้วยนะคะบางเหรียญนะผลิต น้อยมากแต่ได้รับความนิยมน้อย ราคาก็ไม่สูงนักนะคะส่วนบางเหรียญนะคะจำนวนผลิตเยอะมากแต่ด้วยความนิยมกันสูงคนหาเยอะค่ะราคาก็สูงตามนะคะเนี่ยค่ะ จะเอายังไงดี โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ